สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ตำบลนาทราย ตำบลน่าอยู่ บนวิถีพอเพียง จังหวัดลำพูนได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาจังหวัดภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนความพอเพียง และได้กำหนดประเด็นการพัฒนาจังหวัดให้เป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรมสร้างสรรค์ ชุมชนวิถีพอเพียงและยั่งยืน ให้ทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาภายใต้แนวคิด ลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเพื่อลำพูน โดยเฉพาะการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับตำบล เพื่อพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ภายใต้กลไก 7 ภาคีเครือข่าย เพื่อให้ตำบลมีความเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข โดยในปี 2567 จังหวัดลำพูนได้คัดเลือกตำบลนาทราย อำเภอลี้ เป็นตำบลเป้าหมายการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลนาทราย อยู่ห่างจากจังหวัดลำพูน 120 กิโลเมตร มีจำนวน 23 หมู่บ้าน ประชากรจำนวน 14,023 คน มีการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นในรูปแบบองค์การบริหารส่วนตำบล ภายใต้การบริหารงานของนายกนายวิบูลย์ ภูริชชยันต์ ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์ปกาเกอะญอ นับถือศาสนาพุทธ ตามวิถีครูบาชัยวงศาพัฒนา อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทห้วยต้ง ซึ่งเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชุมชน มีวิถีชีวิตเรียบง่ายที่เป็นเอกลักษณ์คือการทานอาหารมังสวิรัติ การแต่งกายและการใช้ภาษาปกาเกอะญอ มีสถานที่สำคัญในตำบล เช่น วัดพระพุทธบาทห้วยต้ง พระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย ศูนย์วิจัยงานหัตถกรรมบ้านห้วยต้ง ศูนย์การเรียนรู้ห้วยแม่ฮู พุทธอุทยานชัยสุขขังปางประทีป น้ำออกฮู กลุ่มทอผ้ากะเหรี่ยงลายโบราณบ้านเด่นยางมูล วิสาหกิจชุมชนห่มฝ้ายลายเกอะญอ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านห้วยต้ง การจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต มีกลไกการดำเนินงานได้แก่ทีมตำบล นำโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย ได้จัดให้มีศูนย์ข้อมูลสารสนเทศตำบลนาทราย ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย เพื่ออำนวยความสะดวกและให้บริการแก่ประชาชนได้ขอใช้ข้อมูล เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ยึดหลัก ข้อมูลดี ชี้เป้า เข้าแผน บริหารด้วยแก่นชีวิต ติดตามแก้ไขปัญหา พัฒนาบนพื้นฐานความต้องการ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย โดยได้ร่วมกันจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิเคราะห์ข้อมูลชุมชนท้องถิ่น โดยใช้ข้อมูลจบถปี 2566 ข้อมูลกชช2ค รวมทั้งข้อมูลอื่น ๆ ได้ใช้โปรแกรม CIA เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ ทำให้ทราบถึงสภาพปัญหาและประเด็นการพัฒนาตำบลทั้ง 5 ด้าน ประกอบด้วย ด้านการพัฒนาอาชีพ การจัดการทุนชุมชน การจัดการความเสี่ยงชุมชน การแก้ไขปัญหาความยากจน และด้านการบริหารจัดการชุมชน จากการวิเคราะห์ข้อมูลโดยรวมของตำบลร่วมกัน เรียงลำดับความสำคัญของปัญหา ประเด็นการพัฒนาอันดับหนึ่งได้แก่ ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน มติที่ประชุมจึงยกประเด็นการพัฒนา การแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องเร่งรัดการแก้ไขปัญหา โดยได้ดำเนินกิจกรรม โครงการ เพื่อแก้ไขปัญหาดังนี้ 1. โครงการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ ศูนย์การเรียนรู้ห้วยแม่ฮู หมู่ที่ 15 นาทราย เป็นจุดตัวอย่างในการลดรายจ่าย สร้างรายได้จากการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อขยายผลไปยังหมู่บ้านอื่น ๆ ในตำบล ให้ได้ทานผักปลอดสาร อาหารปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ 2. โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มทำน้ำพริก เป็นการส่งเสริมการสร้างงานสร้างรายได้เพื่อลดปัญหา ความยากจนและความเสี่ยงชุมชนด้านสุขภาพ โดยใช้วัตถุดิบในชุมชนให้คนในชุมชนได้ทานอาหารดี สุขภาพดี ตามวิถีพอเพียง และสามารถเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ 3 โครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพทำขนมทองม้วน เป็นการสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของฝากของตำบล ของกินถูกปากของฝากถูกใจ สร้างรายได้ ลดความยากจน 4. โครงการส่งเสริมอาชีพทำไม้กวาดกลุ่มผู้สูงอายุ ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนาทราย หมู่ที่ 1 โดยสนับสนุนให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีกิจกรรมพบปะพูดคุยกัน ป้องกันการเกิดภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ สนับสนุนให้คนอายุ 60 ปีขึ้นไป มีอาชีพหรือรายได้ด้วยการเสริมทักษะ พัฒนาอาชีพการทำไม้กวาด ซึ่งทุกครัวเรือนต้องใช้ เกิดการสร้างอาชีพรายได้ ลดปัญหาความยากจนและความเสี่ยงชุมชน ด้านสุขภาพให้ผู้สูงอายุ 5 โครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดในชุมชน ผ่านกิจกรรมตลาดผักยามเช้า ณ วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม เป็นความร่วมมือของภาคีภาคศาสนา โดยวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม เมตตาให้พื้นที่ว่างของวัด เป็นตลาดชุมชน ตลาดผักยามเช้าให้คนในตำบลนำพืชผักสวนครัว ผลผลิตทางการเกษตร มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันซื้อขายสร้างรายได้ สอดคล้องกับวิถีชุมชนที่ทานอาหารมังสวิรัติ จึงเป็นตำบลที่สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนบนวิถีธรรมวิถีไทย ใส่ใจสุขภาพคนชุมชน บุญแบ่งปันเกื้อกูลกันตามหลัก บวร บ้าน วัด ราชการ ประชาชน
ผมนายวิบูลย์ ภูริชายัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย มีนโยบายในการนำข้อมูลสารสนเทศในการมาใช้แก้ไขปัญหาดำเนินการเรื่องของปัญหาในพื้นที่
จากข้อมูลดี ชี้เป้าเข้าแผนบริหารด้วยแก่นชีวิต ติดตามแก้ไขหาทางออก เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนตำบลนาทราย ทำให้ประชาชนในตำบลนาทราย มีการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ลดปัญหาความยากจน มีภูมิคุ้มกันชีวิตที่ดี บนวิถีพอเพียง เกิดการเกื้อกูลแบ่งปันตามแนวคิด ลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเพื่อลำพูน ส่งผลให้ตำบลมีความเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ประชาชนในตำบลได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี มีการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข